มือลง มือลง มือลง
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านร้อยตรีเป็นลำดับต่อไปครับ
ไม่แบมือครั้งครับ
เดี๋ยวครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวทางนี้
ตลิกเขวิมาเน
ได้กรุณาลงนามในเอกสาร รับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 5 ต่อไปครับ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายทหารรับราชการ สนองพระเดชพระคุณดังต่อไปนี้ กองทัพบก ลำดับที่ 143 พลตรีศักดา คล้ำมีศรี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 เป็นรองแม่ทัพน้อยที่ 2 ลำดับที่ 174 พันเอกสาธิต เกิดโภค รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 เป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นไป
ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารรับราชการ สนองพระเดชพระคุณ โดยให้ผมไปดำรงตำแหน่งรองแม่ทัพน้อยที่2และให้ พลตรีสาธิตเกิดโภคดำรงตำแหน่ง ผู้จัดการมณฑลทหารบกที่ 15 ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 เป็นต้นไปนั้น ผมมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้
เรียน ท่านรองแม่ทัพน้อยที่สองที่เคารพ เพื่อนนายทหารนายสิบและทหารกองประจำการที่รักทุกคน ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลตรีศักดา คล้ำมีศรี ดำรงตำแหน่งรองแม่ทัพน้อยที่สอง ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 เป็นต้นไปนั้น กระผมพร้อมด้วยบรรดานายทหารนายสิบ และทหารกองประจำการ ในมณฑลทหารบกที่ 25 ทุกคน ล้วนมีความชื่นชมและขอแสดงความยินดีกับท่าน
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินเตอร์การ์ด